เกินน่าจะ2 ปอนด์ครับลดเหลืออยู่ ปอนด์จุดสองครับจุดสอง
เป็นไงเพชรนำชัยวันนี้
เริ่มเป็นคือเก่าแล้ว
ดึงไม่ขึ้นครับ
เออทำน้ำหนักเยอะด้วยเหรอช่วงเช้า
ใช่ครับ
เออ
ถึง9 โมงครับ
ไฟต์นี้ที่ ลดมาทั้งหมดกิโลเนี่ย
ก็5 โลครับ5 โลกว่าได้ครับ
5 โล โอ้อย่างนี้เวทนี้ก็ทำไม่ได้แล้วดิ
ไม่ได้ครับ
ขั้นต่ำประมาณเท่าไหร่
ไฟต์หน้าขอ108ดีกว่า
โอ้ขยับ108เลย
115 ไปเลยไม่ต้องลด
เวทนี้ตึงด้วย
115เลยสบายสบายมาเลย
ขึ้นไปนี่เราเตะขาเขาจะน็อกอยู่แล้วนะ
ครับ
แต่เอาไม่อยู่
ครับเร่งไม่หมดแล้วครับยก4ก็
โอ้
หมดเลยครับ
เกลี้ยงเลยหมดตั้งแต่ยกไหน
หมดตั้งแต่ยก3ขึ้นไปก็หมดแล้วครับ
อ๋อยก3นี่คือเกลี้ยงเลย
ครับ
อยู่ด้วยหัวใจล้วนๆอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างน้องชาย
ขอโทษแฟนๆทุกคนครับ
อย่าถามหาคนอยู่นะ
ครับ
อย่าถามหาเขานะ อย่าถามหานะ
ก่อนหน้านี้ที่จะมาสะดุดกสิกรเนี่ยเราชนะมากี่ไฟต์
12ครับ
12 ไฟต์พอสะดุดกสิกรโหลูกเกมคล้ายๆกันเลยนะเตะขาเขาเหมือนกัน
ครับ
แต่ก็เอาไม่อยู่ นะครับไม่เป็นไรน้องชาย
ครับ
สู้ใหม่
ครับ
ไฟต์หน้าคงต้องขยับน้ำหนักแล้วแหละ นะครับสำหรับเพชรนำชัย ขอจารุวรรณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แชมป์วันนี้เป็นไงบ้างพี่ทำน้ำหนักค่อนข้างเยอะเหรอพี่เด็กเรา
ก็ไม่เยอะหรอกครับเด็กทำตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ครับผม
ก็คือ เราก็เต็มที่แล้ว
ครับผม ขึ้นอยู่กับตัวเด็กนะครับ ครับผม
นะครับก็อยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างพี่แชมป์
ก็ขอโทษ ที่ติดตามเชียร์ติดตามมาโดยตลอดนะครับผม
ครับ
เด็กทำวันนี้ก็ การเตรียมตัวไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมครับครับ
คือก็การเตรียมตัวอาจจะเป็นรองหน่อย
ครับผม
นะครับก็ให้กำลังใจพี่แชมป์นะครับ
ครับผม
ครับ
ครับครับ
นี่ครับยอดบัวงาม ถ้าไม่น็อกวันนี้มีสิทธิ์ขาลากแน่นอน เจ็บขาเลย นี่ครับ เจ็บตั้งแต่ยกไหนเนี่ย
ยกแรกครับ
ยกแรกเลยเหรอ โอ้โหกัดฟัน มาได้ถึงยก4เราชนะเนาะ
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนี้
พอดีใจครับลบคำดูถูกแล้วครับ
คือหลายคนขึ้นไปก็มองว่าเราเนี่ยโดนเตะขาน็อกแน่แต่โดนแล้วเจ็บตั้งแต่ยกแรกเลย
ครับ เจ็บแต่ก็กัดฟันครับ สู้ครับ
โอ้โหกัดฟันสุดยอดเลยครับวันนี้ชนะน็อก โอ้ตอนนี้น้ำหนักดีสุดของยอดบัวงามอยู่เท่าไหร่
105 106ครับ
ยังทำได้อยู่เหรอ
106ก็ได้ครับ
โอ้โหทำหนักเก่งเลยเนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็นแชมป์105อยู่ ชนะมากี่ไฟต์แล้วน้องชาย
ไอ้นี่ครั้งที่ห้าอีกออกครั้งเดียวครับ
นี่ครั้งที่6 ที่ช่อง 7
อีกไฟได้ช่องเจ็ดครับอีกไฟได้เสือมา
อ๋อนี่ลุ้นเสื้อสามารถด้วยไฟต์ต่อไป
ครับ
ผลงานดีมากแล้วรวมเบ็ดเสร็จอะชนะมาทั้งหมดกี่ไฟต์เลย
จำไม่ได้ครับที่ต่อยนี่มาแพ้ดีเซลเล็กครั้งเดียว
อ๋อที่ต่อยช่อง7เนี่ยแพ้ดีเซลเล็กมอรวมใจเพื่อนนะ
ครับ แล้วชนะตอนแรกต่อยกับเสา แล้วก็ มังกรทองผลไม้ประกัน แล้วก็ดีเซลเล็กแพ้ แล้วก็ชนะดีเซลเล็กน็อกยก4
คือที่ต่อยช่อง7เนี่ยเราชนะมา6ไฟต์แล้ว
ครับ
ติดกัน6ไฟต์ ไฟต์หน้าลุ้นเสื้อสามารถ
ครับ
อยากเจอใครไหมมีในใจไหม
ได้หมดครับแล้วแต่ปลาครับ
ใครก็ได้ วันนี้ชนะเพชรนำชัยได้แล้วก็มั่นใจแล้ว
ใจแล้ว ว่าผมสู้ไม่ได้
คือ เกือบทุกสำนักก็มองว่าเราเนี่ยโดนเตะขาแน่
ครับ
ครับแต่ยอมรับว่าเขาอาวุธแรง
แรงครับ
อยากจะบอกอะไร FC บ้างน้องชาย
ก็ ช่วยเป็นกำลังใจตลอดไปครับ
นี่เป็นมวยใต้คนเดียวในค่ายเลยนะคนที่ไหนครับ
ครับ สงขลา
คนสงขลาวันนี้อัดฉีดเบ็ดเสร็จเท่าไหร่นะ
ยังไม่รู้เลยครับก็ไล่ เกือบแสนนะครับ
อ๋อใครอัดฉีดบ้าง
ลูกพี่
มี
แล้วใครอีกไม่รู้
พี่เดียพี่เอกปัตตานีด้วย
น่าจะใช่มั้ง
ครับผมยินดีด้วยครับน้องชายครับ
ครับ